สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะเมื่อนี้นะคะก็เป็นโอกาสดี คุณพ่อพ่อยังก็ฮือ
พ่ออี
พ่ออีนะคะเพิ่นได้มา วัด
อี
ปู่กูแก้วนะคะก็พอดี สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> คุณพ่อเพิ่นมาหาปู่
เอา โชคมัน
พอดี
ครับพ่อ
ก็จะมาฟังแนวทางน้ำกันงวดนี้ ค่ะ
ครับโดน
จังว่าถามพ่อเป็นจังไดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นว่าโอ้
นะพ่อครับ
งวด09ก็ได้บ่พ่อ
เออ
งวด09ก็ได้
เอองวดศูนย์เข้าได้อยู่
งวดที่ผ่านมาเป็นจังไดงวดที่ผ่านมา
โอ้ยมันผิดตัวละ7997เนาะ
ได้97มันมาต่อกลับ
มันมาตัวกลับบาทนี่
โอ้ท่านผู้ชม
โอ้ยหัวควนกันแล้วซื้อแล้ว
เอาบ่ได้กลับสมบ่พ่อ
บ่แล้วหลวงพ่อนี่ก็ว่าบ่กลับแล้วเฮาเอาคักบ่
เอาแต่ว่าปู่เพิ่นให้79ตรงๆนี่พ่อ
งั้นแล้วล่ะมันยังไปมักตัว97พุ่นเด้
พ่อไปมา 97 <laughs> ไปไสมาก็พ่อเนี่ย
สิเฮ็ดจังได๋ มันจะได้อยู่ ไปบ้านเจดนี่ไปอันเบิก้เงินนั่นผู้เพิ่นตายค่าภารกิจ
โอ อ๋อครับ
โอ้ได้ฮอดบักม่วงสุกมากพุ่น
มาพ่อ
เอ้า
<laughs>
โลนจากต้นนี้ที่ล่ะ
โอ้นี่บ่พ่อรุ่นจากต้นนี่บ่
เห็นบ่พี่น้องซุมื้อนี้ ผู้เฒ่าบ้านเฮาซุมื้อเพิ่นก็มีรถประจำ
ประจำตำแหน่ง
เป็นรถไฟฟ้าเนาะพ่อเนาะ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าขี่ง่ายบ้านเฮา
ที่ไปหันไปนี่พ่อไปง่ายมาง่าย
ครับ พ่ออีนี่ก็เลขวิ่งเพิ่นก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อที่ผ่านมาที่มานำก็ วิ่งเข้าดีงวดหลุดก็มีนะพ่อเนาะ
ครับงวดหลุดก็มีอยู่
งวดจับคู่หลุดก็มีงวดเข้าก็มี
งวดเข้าก็เข้าหลายก็หลุดอยู่ดอก
จังว่าบ่าวเฒ่าก็เลยพอดีโชคดีมื้อนี้ พ่อเพิ่นก็เข้ามาวัดมาหาปู่นี่แหละมาหาปู่ก็เลยได้ถามพ่อเพิ่นเป็นจังได โอ้เขามาสองงวดอยู่ที่พ่อ
ครับเข้ามาสองงวดอยู่
งวดอะมัน90หรือ09
เข้าศูนย์นี่นะ
90บ่พ่อ งวด90นี่ตรงๆ
ตรงๆเลยงวดเข้าศูนย์
งวดเมื่อกี้97
97
<laughs> เออ
แหกโค้งไหมหลวงพ่อพาแหกโค้งไหม
เออ เออ
โอ้ยเดี๋ยวจะในหลวงพ่อว่าถึงแหกโค้งนี่ว่าแต่
ครับ
มันช่วยกันตัวว่า
<laughs> ฮ้อนเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยฮ้อน้คักอยู่เฮียนบ่ออกจากห้องจักเที่ยเดียน
โอ ยอากาศ ห้องออกจากห้องแอร์บ่ได้เลย
บ่ออกจากห้องแอร์บ่ได้เลยมั่งอยู่หั่น
พุ่นน่ะ
<laughs> บังแต่อยู่ในแอร์
โอ้ยมันบ่ไหว
แต่ลมมากก็ยังฮ้อนวืดๆอยู่นะพ่อเนาะ
แต่ลมมามันก็ฮ้อนเนาะ
ครับ ลมกับลมฮ้อน
ลมฮ้อน
นี่ลมอยู่ที่พี่น้องเห็นไหมครับลมวีวี
ลมคักอยู่มันยังฮ้อน
ทางเป็นลมฮ้อนพี่น้องเป็นลมร้อน
เป็นตาฝนตกบ่พ่อ
โอ้ยมันสมมันสิตกมัน ดึกเฮียนคนแพ้มาสองเที่ยแล้วมันยังบ่ตกอยู่ไหม
อ่า
อืมมีแต่ลม
โอ้ มันแต่ลมพัดเฮียนเขาจนมาเพ่ไหม
จ้ะ
ครับ
นาสิตกให้คนเย็นแน่ว่าซั่น
เนาะพ่อเนาะ งวดนี้ว่าจังไดพ่อ
งวดนี้มัก930
มัก930
ครับ
โอ้ มัก 930ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดพ่อ
มักคัก วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
อืม
วิ่งศูนย์วิ่งเก้านี่แหละ
วิ่งศูนย์
ค่ะ
ครับ แต่ว่าเลขล่างนี่64ตัวเดียวโดดๆเลย
เลขล่าง 64ตัวเดียว
ครับ
อุ้ยมักแบบนี้ละพ่อมักบ่ต้องหลายตัว
เออ เออบ่ต้องหลายตัวเลย
ถูกคือถูก
ถือกระถือกบ่ถือกระเสียไปเลยเงินน่ะ
ผิดก็คือผิด
คิดว่าสิได้ตัวหนึ่งอยู่
<laughs>
งวดนี้
คือ
คันบ่64ก็มัน30แหละมองสิได้
ขันบ่แม่น 64ล่างนี่ก็30
อืม
<laughs>
64ล่างนี่ไปหาลอตเตอรี่เล่นบ่พ่อ
หาลอตเตอรี่เลยล่าง100% 64
อืม
64จะมาโตกลับบ่ล่ะพ่อ
มันจักแล้วมันก็ไปได้หมดแล้ว
คือมาตรงความฝันแม่หมูเถอะเนาะบาดเพิ่
กลับตัวนำเนาะพ่อ
<chuckles>
นฝันว่าบ่าวเฒ่ารถคว่ำ
ค่ะ
อืม
เสียชีวิต
อืม
อายุ46
โอ้
นั่นแหละล่ะ
มันจะมา64ของพ่อเพิ่นบ่เนาะ
ค่ะคุณผู้ชม
30
โทรศัพท์ก็ติดๆดับๆ มาเบิ่งนำกันค่ะ
<laughs> มันฮ้อนเนาะ
30 พอมา 9 93 90นี่เป็นตัวร่อง
ค่ะ
ครับ
นะครับ ล่างมีตัววิ่งบ่พ่อล่าง64
ล่าง64ตัวเดียว
ตัวเดียวพี่น้อง
อย่าไปเอาหลายตัวมันหนักใจ
คันผู้ใดมักวิ่งนี่6กับ4เล่นบ่พ่อ
6กับ4โลดสิวิ่งตัวใดก็วิ่งโลด
พ่อหันมาล่างนี่6กับ4มักตัวใดก็
<chuckles>
นั่นเลยหาลอตเตอรี่พี่น้อง
จับใส่เลยสิ
จับใส่เลยมาด
ดวงดีเนาะ
บ่ได้พ่อเพิ่นหลายงวดพี่น้อง เน้นศูนย์ พ่อหันว่าหางเดียวนี่ ล่าง64เด่น6กับ4นะครับท่านผู้ชม
เข้าบนกับเขาที่เข้าล่างกับเขาไหนจะย่างมันตัวเนาะ
งวดนี้จังได้ก็มาคักๆมันบ่พ่อ
คิดว่ามาแท้ละคันว่าบนกับล่างละได้แท้ละ
ค่ะ
ไอ้มักคักๆนี่คือ30มันบ่พอ
อืม
เออมักคักๆคือ 30
คือ 30 930อันนี้พอหันมาตัดให้น้ำโลด
อืม
93 90แต่ว่าให้เน้น30เม็ดเดียว
เออ
ล่างถ้าวิ่ง6กับ4 64เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
โอ้
<chuckles>
สิแล้วนะพ่อเนาะ มักแบบนี้ผมก็มักแบบนี้อยู่เด้อพ่อ
มันเป็นยังบุญนะ
ถ้าเป็นจังบุญ บ่ต้องหลายโต
เนี่ยมันหลายตัวมันยากครับ
ของปูเพิ่น8 850 750
850 เขามัน850ที่หลวงปู่
ครับพ่อ
มันจะมาไปคนละทางนี้หลวงปู่กับผมบาดนี้ว่าซั่นเนาะ
ครับแต่ว่าเพิ่นเด่นหากับศูนย์อยู่ที่พ่อ
เออเพิ่นได้หากับศูนย์
ตรงศูนย์อยู่
มาศูนย์นี่คือเก่า
มาศูนย์มาศูนย์ตรงกันอยู่
ยังไงก็ตรงกันคือเก่า
ครับ
บ่มาใส่เก่าก็มาใส่หาเราตัวไป
บ่มาใส่เก้าก็มาใส่หา
<chuckles> มันมักมาอยู่แล้วเนี่ยศูนย์นะ
ครับ
แต่ว่าเก้าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเขาแล้วเนาะ
เก่าแม่นอยู่พ่อเก่ามาดูแม่พ่อ
มาดูคักทุกงวดเลยว่า
ปีนี้บ่มาแค่งวดเดียวที่เก่าพ่อ
เออ เนาะมันมาตลอด
ครับ มาตลอด
ผู้ดวงดีเขาเจ้าติดเก้าติดหยังตลอดติดเก้าติดเจ็ดเขาเจ้าได้ตลอด
ครับ แม่น
มันเที่ยวอะก็ตัวเก่าอยู่หมด
บ่เก้ากับเจ็ด
เออ บ่เก้ากับเจ็ดอยู่
ลางงวดกับเจ็ดกับเก้ามานำกัน
เออ มานำกัน
เห็นบ่พ่อ งวดนั้นก็ 78 เนาะพ่อเนาะ
เออ เจ็ด
เออ 78 มา 90 มา 98 มา 79 เห็นบ่ครับ มาบนมาล่างเนาะพี่น้อง อันนี้ก็วิเคราะห์
มาตัวเก่าตัวเก่าอยู่
ฟังพ่อเพิ่นวิเคราะห์ไปนำนะครับผม
มันต้องมาดี
มาดี เก้าเดินดีปีนี้เนาะพ่อเนาะ
เก้า
เก้าเดินดี
คิดว่างวดนี้เขาก็สิเอามาอ้างคนอีกขึ้นเลย
มาบ่ <laughs> แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นนี่พี่น้อง พ่อเพิ่นมักตัวนี้ ท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจออีกรอบ นี่ครับ พ่อเพิ่นว่าวิ่งบน บนนี่ 0 กับ 9 แต่ว่าเด่น 0 นะพี่น้อง ถ้าเก้ามาพ่อเพิ่นว่าจะเป็น 930 เน้น 30 แต่ว่า 93 90 พ่อเพิ่นว่าให้เป็นตัวกันตัวรองไว้ ตัดไว้นำนะครับ ตัดไว้นำ ล่างนี่ 64 ตัวเดียว ถ้าเด่นเด่น 6 กับ 4 นะครับผม พ่อเพิ่นมัก 64 ตัวเดียว นี่บน 30 ตัวเดียวนะครับ ถ้าตัวเดียว แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าให้ตัด 93 90 ตัดกันไว้ให้นำ
ตัดกันไว้เนาะ
เอา หาเป็นจังบุญเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หาได้โชค เพราะว่างวด 90 พ่อน่าก็ได้อยู่นี่แหละ แต่งวดที่แล้วพ่อเพิ่นเปมา 97
เออ มา 97 กับหลวงพ่อนี่มันมักบ่ถืกแนวเด้อ หลวงพ่อว่ามันผิดสูตรของเฮา
มา 79 นะครับ เอาเป็นจังไดหาได้โชคนำพ่ออีนะพี่น้องเนาะ
มันเป็นโชคเป็นบุญที่
หาได้โชคหาเป็นบุญ
ครับ
อุ้ย ฮ้อนคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ฮ้อน
โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็ฮ้อน
เออ
ได้เอาอันขวดน้ำอันนี้ไว้เอา
แตะไว้ติ
แตะไว้เอาค่ะพ่อ มื้อนึงก็ดับไปเที่ยนึงแล้ว
ใส่โทรศัพท์ถ่ายนะพี่น้องเนาะ มันเจอความร้อน อากาศมันร้อน มันก็
ไปเหมือนมื้อเนาะ กลางเว็น
แม่นพ่อ มันถ่ายบ่ได้โดนนะครับ ครับ ทำงานกะช่วงนี้กะนี่แหละครับผม อากาศมันฮ้อน
ครับ
อากาศฮ้อน อย่าว่าแต่โทรศัพท์ฮ้อน
คนก็ฮ้อน
นั่งอยู่นี่ลมพัดมาพี่น้อง
ก็ยังฮ้อน
ก็ยังฮ้อน แต่ว่าใจอย่าฮ้อนนะพี่น้องเด้อ เอาใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆ อย่าฮ้อนคืออากาศ บ่ว่าอยู่หม่องใดก็ฮ้อน
นะ โทรศัพท์ก็มีแต่สิดับ
โทรศัพท์ก็มีแต่สิดับ
จ้ะ
เอา แล้วพ่อเน้นชุดนี้บ่พ่อ
ครับ
930 นี่
930
เอาตัวเดียวไปเลย
ตัวเดียวไปเลย
ท่านผู้ชม สามตัว 930 ตัวเดียว ล่าง 64 เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
ตรงๆเลยบ่พ่อ
ครับ
เอา ขอบคุณพ่ออีครับผม
อ๋อ ขอบคุณค่ะพ่อ
นะครับ พี่น้อง ขอบคุณพ่ออีให้ได้โชค พ้อกันคลิปหน้า
เพื่อได้โชคนำพ่ออีนะคะเนาะ เอาค่ะผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ ของพ่ออีเนาะค่ะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ พ่ออีว่าวิ่งบนนะคะ วิ่ง 0 กับ 9 นะคะ สามตัว 930 นะคะ แล้วเพิ่นก็ตัดให้นำเนาะค่ะ 30 93 90 นะคะ แต่ที่พ่อเพิ่นมักก็คือ 30 นะคะคุณผู้ชม ล่างนะคะ วิ่ง 6 กับ 4 นะคะ จับให้คู่เดียวนะคะ 64 เม็ดเดียวนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้นะคะ เพื่อได้โชคนำพ่ออีนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ